อีต่องปิล็อก ดินแดนแห่งสายหมอก <laughs> โอเค คลิปนี้นะคะ เราจะมาพักผ่อนกันแบบชิลๆบ้างนะคะทุกคน ที่นี่ก็ไม่ได้มีกิจกรรมอะไรมากมาย แค่กินนอนถ่ายรูปเล่นนิดหน่อยนะคะ แต่สิ่งแรกที่แจนประทับใจมากๆตั้งแต่มาถึงเลยก็คือ หมอกค่ะทุกคน คือแจนไม่เคยอยู่ท่ามกลางหมอกแบบนี้มาก่อนนะคะ ก็เลยจะตื่นเต้นมากเป็นพิเศษนะคะ แล้วก็ที่พักที่แจนมาพักในครั้งนี้เนี่ยขอแนะนำเลยค่ะ ก็ประทับใจอีกเช่นกันนะคะ ที่นี่ชื่อว่าปิล็อกแคมป์คอฟฟี่แอนด์โฮมสเตย์ค่ะ ที่นี่เขามีห้องพักหลายหลังนะคะ จะแบ่งเป็นแคมป์1แคมป์2ไปจนถึงแคมป์6นะคะ ส่วนที่แจนพักเนี่ยเป็นแคมป์3ค่ะ คนละ 1,000 บาทนะคะ เราไปกัน 5 คนก็พักได้สบายๆนะคะ อันนี้ขึ้นมานะคะก็จะเป็นห้องนั่งเล่นค่ะทุกคน แล้วก็เป็นวิวบ่อน้ำนะคะ มองออกไปข้างนอกก็จะเห็นหมอกนะคะ ให้เราแบบนั่งดื่มด่ำกับสายหมอกค่ะ ทุกคนดูหมอกหนาตึบ มาดูในส่วนของห้องน้ำกันบ้างนะคะ ห้องน้ำจะแบ่งออกเป็น2ห้องนะคะ เป็นห้องอาบน้ำกับห้องส้วม ห้องอาบน้ำก็จะมีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วยนะคะ ทุกคนไม่ต้องห่วง อากาศหนาวๆเราได้อาบน้ำกันแน่นอนค่ะ แล้วก็ห้องส้วมนะคะ ก็เล็กๆกระทัดรัดสะอาดสะอ้านใช้งานได้โอเคเลยค่ะ ต่อไปไปดูชั้นบนกัน อันนี้ก็เป็นส่วนของห้องนอนนะคะ เป็นแบบห้องใต้หลังคานะ ก็มีอยู่2ห้อง2ฝั่งนะคะ ฝั่งหนึ่งก็จะเป็นวิวแบบห้องพักหลังอื่นนะคะ ส่วนอีกฝั่งก็จะเป็นวิวเดียวกับห้องนั่งเล่นเลยนะคะ เป็นบ่อน้ำมองเห็นหมอกงี้ และนี่คือสิ่งที่แจนประทับใจสุดๆสุดๆเลยนะคะ ที่เห็นก็คืออาหารที่ทางที่พักเนี่ยเขาจัดเตรียมไว้ให้นะคะ จะบอกว่าหมูเนี่ยไม่อั้นไม่จำกัดเวลาค่ะ คือที่พักหัวละพันเนี่ยคุ้มมาก คิดดูเราไปกินบุฟเฟ่กันหัวละ300-400เลยใช่ปะ แล้วดูทุกคนหมอกอากาศเย็นๆแบบนี้กับหมูกระทะ มันดีงามที่สุดแล้วกินอิ่มแล้วก็มาเดินย่อยกันซะหน่อยนะคะ จุดนี้เนี่ยเป็นจุดที่พลาดไม่ได้เลยเนาะ ใครมาก็จะต้องมาถ่ายรูปมาเขียนป้ายเอ่ยอะไรเอ่ย แต่วันที่แจนมาเนี่ยมีฝนปลอยตลอดนะคะ แต่ก็ไม่ใช่ปัญหา ทุกคนสามารถซื้อเสื้อกันฝนซื้อร่มเนี่ยมาใส่ถ่ายรูปแบบเก๋ๆได้เลยนะคะ แล้วพอพวกนี้ก็หาซื้อได้ง่ายเลยค่ะ ที่นี่มีขายทุกอย่างเลยจ้า สวัสดีเช้าวันที่2นะคะ และนี่ก็คืออาหารที่ทางที่พักเตรียมไว้ให้อีกเช่นเคยค่ะ อร่อยทุกอย่างเลย แล้ววันนี้เราก็จะเข้าไปเดินเล่นในเหมืองปิล็อกกันนะคะ ในนี้ก็จะมีเครื่องจักรเก่าๆ แล้วแจนก็จะไม่ได้มาเล่าสาระความรู้อะไรให้ทุกคนฟังนะคะ เข้าไปก็จะเห็นว่าแบบมีหลุมหลบภัย มีหิน มีแร่ แล้วก็มีบ่อปลาคราฟ น้ำใสดี ปลาว่ายน้ำเต็มเลย อะไรประมาณนี้ค่ะ ต่อจากเหมืองก็จะขึ้นมาเดินเล่นที่บ้านอีต่องนะคะ ที่นี่ก็จะเป็นแบบหมู่บ้านเนาะ แล้วก็มีขายของที่ระลึกนะคะ ของฝากต่างๆ ทุกคนเนี่ยตะเกียงอ่ะ ถ้าตอนกลางคืนนะฝนไม่ตกอ่ะ ทุกคนซื้อแล้วก็ไปถ่ายรูปไอ้ตรงที่เป็นป้ายไม้อ่ะ มันจะแบบ ได้เป็นแบบอีกฟีลนึงที่โรแมนติกมากๆ แต่คืนนั้นฝนตกแจนก็เลยอดจ้ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศยามเช้านะคะ เนื่องจากเมื่อคืนฝนตกหนัก วันนี้ก็เลยแบบโปร่งมาก ไม่ได้แบบมีหมอกปกคลุมหนาแน่นเหมือนตอนที่มาแรกๆนะ แต่ก็มีหมอกบางๆบนยอดเขานะคะ ก็เป็นอีกวิวนึงที่แบบดูแล้วสดชื่นสบายตาดีเนาะ สำหรับทริปอีต่องปิล็อก 2 วัน 1 คืนของเราก็ประมาณนี้นะ หลังจากนี้ก็จะแบบเก็บพวกภาพวิวข้างทาง จุดแวะ จุดพักต่างๆนะคะ มาให้ทุกคน ก็อย่างเนี่ยรูปเนี้ยจะเป็นจุดชมวิวนะคะ ระหว่างที่ขึ้นมาปิล็อกนะ สวยมากทุกคนมีที่จอดรถให้ลงไปถ่ายรูปเล่นด้วย แล้วก็มาต่อกันที่น้ำตกจ๊อกกระดิ่นในอุทยานแห่งชาติทองผาภูมินะคะ เป็นน้ำตกที่แบบยิ่งใหญ่อลังการ คือแบบทุกคนคือแจนไม่เคยไปเที่ยวไหนเลยอะ แล้วคือมาเจออะไรแบบนี้มันก็แบบดีต่อใจมากๆ น้ำตกสูงใหญ่อลังการ น้ำใสเวอร์ คือเราแบบ อยากขอบคุณพี่ที่ชวนเรามาเที่ยวด้วยมากๆ ทุกคนคือแบบเป็นคนแปลกหน้าที่แบบเพิ่งเจอกันอะ คือเราอะถามพี่เว้ยว่าแบบไม่กลัวเหรอคะชวนหนูมาเที่ยวด้วย แต่พี่เขาถามกลับมาว่าเรานั่นแหละไม่กลัวเหรอมากับพวกพี่อะไรเงี้ย เราก็ไม่รู้เว้ยตอนนั้นที่เราตัดสินใจมา เราไม่ได้ใช้ความคิดเลย เราใช้ใจล้วนๆอะแล้วเราก็แบบ ดีใจที่ตัดสินใจมา เขาดูแลเราดีดุจญาติมิตรจริงๆนะคะทุกคนการเดินทางคนเดียวอ่ะมันก็ไม่ได้แย่นะทุกคน แต่ว่าถ้าได้มีเพื่อนรู้ใจสักคนไปด้วยอ่ะมันก็น่าจะดีกว่า แต่สำหรับเราตอนนี้เนี่ยเราคิดว่า safe zone ของเราอ่ะคือที่ที่ไม่มีใครรู้จักเราเว้ย